สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่สวนสารวัตรทองสุขนะครับ วันนี้ก่อนอื่นเลย จะขอรบกวนให้คุณพ่อนะครับ แนะนำตัว
สวัสดีครับ ผมชื่อนายทองสุขลุนลานะครับ อยู่บ้านตาด บ้านเลขที่ ห้าสิบเก้า หมู่ที่ หก ตำบลตาโกน อำเภอเมืองจันทร์ จังหวัดศรีสะเกษครับ
ครับผมสวัสดีครับผมณัฐพงศ์บุตรดีครับบ้านตาดหมู่ที่หกฮะก็เป็น เกษตรกรปลูกส้มโอเช่นเดียวกันนะครับ
สวัสดีค่ะ ฉัน นางนวลจันทร์เหลาคำเออเกษตรกรปลูกส้มโอค่ะ
เอ่อก่อนที่คุณพ่อจะมาทำสวนนี้หรือ มาทำสวนส้มโอในปัจจุบันนี้มีความเป็นมาอย่างไรครับ
ตรงนี้เดิมทีมันจะเป็นปลูกข้าวได้ปลูกนาข้าวได้
ครับ
ก็จะเป็นส่วนมากจะเป็นจอมปลวก ห้าห้าคือลูกสาวเห็นคือสวนของน้องเขา เขาเขาขายได้ คือสวนแรกคือสองของน้องนวลจันทร์
ครับ ครับ
เอามาลงเมื่อปีห้าห้า
ครับพ่อครับอ่าส้มโอที่นี่เนี่ยครับมีสายพันธุ์กี่สายพันธุ์แล้วครับ แล้วทั้งหมดพื้นที่ในการปลูกนี้ใช้ทั้งหมดกี่ไร่ครับ
ประมาณสี่สายพันธุ์
ครับผม
ก็คือจะมีขาวใหญ่ขาวแตงกวาทองดีแล้วก็ทับทิมสยามในพื้นที่ของบ้านตาดก็จะปีประมาณอยู่ประมาณเกือบสิบไร่ประมาณนี้ขอเฉพาะของบ้านตาดนะ
ครับผม ครับ ครับผม
ครับ
และในส่วนตัวของคุณพ่อเองนี่คุณพ่อทำกี่ไร่ครับ
ก็ถ้าตีรวมจากฝั่งโน้นก็จะเป็นสองไร่
สองไร่ใช่ไหมครับ สมาชิกที่ปลูกส้มโอนี้มีทั้งหมดกี่รายครับ
อาจจะเพาะบ้านตาดก็จะมีเกือบสิบไร่ครับ
สิบรายเลยใช่ไหมครับแล้วถ้าเป็นตำบลล่ะครับ
ครับ ถ้าเป็นตำบลก็จะตกอยู่ประมาณยี่สิบไร่
ยี่สิบราย
ครับ
นะครับ พื้นที่นี้ใช้ทั้งหมดกี่ไร่ครับ
พื้นที่พื้นที่คร่าวๆก็ตกเกือบยี่สิบไร่
ยี่สิบไร่นะครับของตำบลเลย
ครับ ครับทั้งตำบล
โอเคครับ ผลผลิตของส้มโอนี้ต่อปีนี้เก็บได้กี่รอบครับ
สามรอบ
สามรอบ แล้วในสามช่วงนี้แต่ละช่วงนี้นี่ได้ประมาณกี่ตันครับ
ก็น่าจะ ช่วงแรกเนี่ย
ครับ
ประมาณสักสี่ตันนะครับ เพราะว่าช่วง ช่วงปีใหม่
ครับ
ปีใหม่ก็คือประมาณธันวามกราประมาณนี้เนี่ยครับ
ครับผม
เขาจะได้เก็บแล้วอีก ช่วงหนึ่งก็จะเป็นประมาณสักเมษา
เมษาครับ
นะครับเมษาเนี่ยก็อยู่ประมาณสักสามตันอากาศร้อนอาจจะผลผลิตอาจจะลดลงบ้างนะครับ
ครับผม
จะเพิ่มมาอีกก็ช่วงประมาณสักกรกฎาสิงหาประมาณนี้นะ
ครับผมพ่อครับ อ่า ตัวนี้ ส้มโอตัวนี้นี่พันธุ์อะไรครับ
ไอ้ตัวนี้จะเป็นขาวแตงกวา
ขาวแตงกวาลักษณะเด่นของมันเป็นยังไงครับ
ลักษณะเด่นเนื้อมันจะขาวอยู่ข้างใน
อ๋อเนื้อมันจะขาวเลย
ครับ อันนี้เนื้อขาวหวานแต่ไม่ฉ่ำครับ
ครับ ขายยังไงครับ
ขายก็ขายเป็นกิโล
อ๋อ ขายเป็นกิโลเลย
ครับ
โลละประมาณกี่บาทครับ
โลโลละสามสิบ
โลละสามสิบบาท
ครับ
โอ้คุณพ่อครับ ลูกนี้ใหญ่มากเลย ลูกนี้พันธุ์อะไรครับ
ลูกนี้เป็นขาวใหญ่
ขาวใหญ่ ไม่ใช่ขาวแตงกวานะครับ
ไม่ใช่ขาวแตงกวาเนื้อมันจะขาวออกม่วงหน่อย
ขาวออกม่วงหน่อยๆ รสชาติล่ะครับ
ติดม่วง
ๆรสชาติหวาน
ขายนี่ ก็ ขายเป็นตันเหมือนเหมือนกัน
ก็ก็เท่ากัน กิโลสามสิบบาทเหมือนกัน
กิโลสามสิบบาทเหมือนกัน ผมอันนี้พันธุ์อะไรครับคุณพ่อเป็น
อันนี้อันนี้จะเป็นทองดี
ทองดี
ทองทองดีจะเป็นพันธุ์ทองดีตัวนี้ตัวนี้เนื้อจะเป็นสีชมพู
ครับผม เนื้อเป็นสีชมพู
อันนี้อันนี้พ่อชิมได้นะ
อ๋อพร้อมชิมได้เลยเหรอครับ
อันนี้ชิมได้
อืม นี่สายพันธุ์อะไรครับเอ่ย
สายพันธุ์นี้ก็จะเป็นสายพันธุ์
ครับทีมสยาม
ทับทิมสยามครับ
ทับทิมสยาม
นะ
ครับปัญหาของการปลูกส้มโอส้มโอหรือการจำหน่ายเนี่ย การตลาดเนี่ยมีปัญหาทางด้านใดบ้างครับ
เกี่ยวกับการจำหน่ายนะครับส้มโอ
ครับผม
นะเอเมื่อก่อนนี้ผลผลิตอาจจะไม่เยอะนะครับ
ครับ
นะปัจจุบันเนี่ยก็เริ่ม ที่จะเพิ่มผลผลิตเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ
ครับ
ในส่วนของ การจำหน่ายนะอาจจะยังแคบอยู่นะครับก็อยากจะมีการประชาสัมพันธ์จากหน่วยงานอื่นๆในส่วนของการบรรจุภัณฑ์นะครับในช่วงนี้นะเราในทางสวนระบบนี้จะยังไม่มีครับก็อยากจะ
ครับ
ให้มีหน่วยงานที่จะช่วยออกแบบนะครับในการ ทำบรรจุภัณฑ์
สีแล้วในการขาย ผลผลิตของเรานี่นี่คุณพี่ขายผ่านช่องทางไหนครับ
ในส่วนมากนะครับเมื่อก่อนนี้อาจจะขายแบบ ขายแบบธรรมดา
ครับ
เข้ามาชมเขามีโอกาสได้ชิมนะเมื่อชิมแล้วนะก็อาศัยว่าปากต่อปาก
ครับ ครับ
ความหวานนะครับการันตีในจุดนี้ก็สามารถที่จะ ขายได้บ้างนะ
ครับ
แล้วก็อยากส่วนอีกอีกอีกส่วนทางหนึ่งก็อาจจะเป็นเดี๋ยวนี้นะครับผ่านระบบโซเชียลนะครับว่าจะเป็นทางไลน์ทาง
ครับ
เฟซบุ๊ก นะครับช่องทางหนึ่งก็คือทางโทรศัพท์อันนี้ก็คือสวน สารวัตรทองสุขลุนลับเบอร์โทรศัพท์ก็ตามนี้นะครับ
ให้ตะนะไปยวมยวมเทให้ไปนะนกแรง
ศูนย์แปดเจ็ด หกสี่หก ห้าสองห้าสี่ ครับตามนี้นะครับ
ครับผมต้องขอขอบคุณคุณพ่อและพี่ๆนะครับที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับส้มโอ